เอา ได้มุมแล้วได้มุมแล้วนะครับโอ้ย ได้มุมแล้ววันเนี่ย ได้มุมสวยๆให้เพื่อนๆน้องๆได้ชมกันแล้ววันเนี่ยนะครับ หลังจากที่หามุมนั่งมาตั้งนานนะครับเนาะ เย็นดีด้วยครับตรงนี้นะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกคลิปนะครับเนาะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ นี่ ลูกพี่ไปไหนนะครับทำอะไรอยู่นะครับเอา ก็เหลืออีก 50% ครับผ่านมาแล้ว 50% เนาะเหลืออีก 50% นะครับ กับงานขุดสระ 5,200 คิว กับ SANY SY205C นะครับ กับหจก.สมศักดิ์ SCKT จำกัดนะครับ หรือพี่นกนะครับเท่าแก่ใหญ่ของเรานะครับผมนี่ กับบ่อลูกนี้นะครับ 5,200 คิวเนาะ ขับโดยอาจารย์กิตนะครับ ขุดน้ำเพื่อการเกษตรเนาะนะครับใช้รดน้ำเก็บกักเก็บน้ำหน้าร้อนนะครับ เอาไว้รดน้ำต้นปาล์มนะครับนี่ ฝาลูกนี้ก็2ชั้นครับ นี่2ชั้น2ชั้นนะครับ ก็อยู่กับจอมโหดนะครับเนาะจอมโหดของเราอีกคนนึงนะครับ ตรงวันนี้เรียกไม่ได้แล้วจอมโหดนะครับตัดผมทรงท่าทรงเอวแล้วตาหล่อเหลานะครับไม่ได้แล้ว พิกิตของเรานะครับ เมื่อก่อนผมยาวโอ้โห เป็นสไตล์เลยพี่น้อง ทุกวันนี้ตัดผมนะครับ ไม่เหมือนแล้ววันนี้นะครับแต่การขุดฝีมือการขุดลีลาการขุด ก็ยังเป็นคนคนเดิมนะครับเนาะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ มาดูอาจารย์กิตก็เหมือนดูความรู้นะได้ความรู้ไปเรื่อยนะครับ งานขุดสระดินก็เป็นดินเหนียวพี่น้องนะครับ นี่ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับใช้คำว่าฝนตกหนักเลยนะครับตกตอนกลางคืนเนาะนะครับ10 ล้อก็ไม่ได้วิ่งแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นอาจารย์กิตนะครับเก็บงานนะครับ10 ล้อพอแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาชมอาจารย์กิตขุดสระกันต่อนะครับก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ชมจนสระลูกนี้จะเสร็จนะครับจะดูให้จนเสร็จเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายนะครับ จะเป็นรูปร่างยังไงนะครับ เพราะว่าสระลูกนี้นะครับใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นานเพราะอะไรนานเพราะฝนครับพี่น้อง ภาคใต้ตอนนี้ก็ถือว่าฝนตกบ่อยครับ ตกเกือบทุกวันนะครับเนาะ บางวันแมคโครก็ต้องยอมจอดนะครับทำงานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ผ่านมาตั้งแต่หลายวันแล้วครับพี่น้องนะครับตั้งแต่สระลูกนี้ยังเป็นหญ้าเป็นอะไร ตื้นๆอยู่เนาะนะครับ ก็ลอกหญ้าลอกอะไรออกนะครับก็เริ่มขุดมาจนเป็นรูปร่างขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าว่าฝนไม่ตกนะครับขุดได้ต่อเนื่อง ป่านนี้ออกจากนี่นานแล้วครับเสร็จแล้วไปที่ใหม่แล้วนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยฝนครับฝนนะครับ มาดูกันนะครับ ก็เป็นการทำแนวของแกเนาะพี่กิตนะครับเนี่ยตัดแนวตัดอะไรนะครับ ดูไปก็จะได้ความรู้นะครับ สระลูกนี้เป็นสระเก่าครับตื้นๆนะครับ ทำใหม่ให้ลึกกว่าเดิมนะครับ เพื่อรองรับน้ำเนาะนะครับนี่ ก็ถ้าดูจากการขุดนะครับอาจารย์เกตก็จะไล่แนวอยู่เนาะไล่ระดับอยู่นะครับ ไล่ระดับนะครับ ไล่ระดับก็เลยโยนดิน รถ SANY เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นนี้ผมบอกเลยผมชอบนะครับเนาะ ขนาดอาจารย์กิตก็ยังบอกว่าชอบเลยนะครับ ก็ถือว่าลงตัวแค่ก็ว่าขับได้อยู่ขับดีอยู่นะครับ ก็ต้องถามคนขับเลยนะครับพี่น้องนะครับ แกก็บอกว่าขับดีอยู่รุ่นนี้ถือว่า ถูกใจอยู่นะครับเข้ามืออยู่นะครับ คนขับส่วนมาก ไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องรถครับพี่น้องขับได้หมดพี่น้องนะครับนี่ดูครับ ได้ระดับไป วันนี้สีสันสวยงามภาพ สวยงามสวยงาม โอ้ หินมาจากไหนอีกนะ เนี่ยครับความสวยงามของ SANY เนาะการสวิงนะครับการสวิงการอะไรเร็วชวดจ้าดครับ พี่กิตขับก็อยู่ที่โหมด S นะครับ เร่ง8นะครับ ตัวนี้คือโหมด S เนาะ โหมด X เร่ง8นะครับในระดับ8นะครับ ลื่นครับลื่น ลืมบอกพี่น้องไป นะครับลืมบอก พี่กิตขุดสระเนี่ยแกไม่ค่อยรัดขั้นตอนเนาะแกบอกนะครับ แกสอนผมนะครับ ขุดสระแกไม่ค่อยรัดขั้นตอนนะครับถ้า ขุดเนี่ยแกจะขุดไปตามขั้นตอนมันเลยนะครับเนาะจะไม่มีลัดเนาะนะครับ ถ้างานไม่ลำบากจริงนะแกจะทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ พี่กิตบอกแกไม่ค่อยรัดขั้นตอนแกทำตามแบบเลยนะครับ ตามสเต็ปของงานนะครับเนาะ นี่คือสไตล์ของพี่กิตนะครับนี่ ไปแล้ว โอ้สะเทือนมันทั้งหนีตัวนี้ ไปโน่นแล้วพี่น้อง ลืมบอกนะครับพี่กิตบอกว่าถ้าหลักตรงนะครับคนขุดเนี่ย ถ้าหลัก ทำตรงวัดตรงนี่พี่น้องโอกาสที่ขุดเบี้ยวไม่มีนะครับพี่กิตบอก แต่ถ้าขุดเบี้ยวแสดงว่าเป็นที่แมคโครแล้วพี่น้องนะครับถ้า วัดระยะวัดอะไรได้นะครับตรงเป๊กนะครับขุดนี่ไม่มีเบี้ยวครับแกบอกนะครับ แต่ถ้าว่า ขุดแล้วเบี้ยวนะหลักมันตรงนะครับเป็นที่แมคโครเองแกบอกนะครับนี่ความรู้ครับอยู่กับพี่กิตได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวถอยก่อน วันนี้10 ล้อหายแล้วเนาะนะครับ10 ล้อไม่มาแล้วนะครับ ก็เหลือแต่พี่กิตลุยงานคนเดียวเนาะนะครับ เอา ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ยังเป็นงาน นี่แกอยู่นะครับ ทำที่ทำทางแกอยู่นะครับเนาะ ทำแนวแกอยู่เนาะนะครับเอา แล้วเจอกันครับกับคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้น่าจบลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ